โอเคครับกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดใหม่นะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่เล่น MC New Survival ต่อ คำตอบนั่นก็คือ MC New Survival นะครับ แบบเน่าไปแล้วโอ้แม่งเล่นไม่ได้เลยครับไปฟาร์มข้าวค้างเลย ผมตัดไม้ได้ ผมได้ตัดไม้รอไปแล้ว ครับ เดี๋ยวเราก็จะขุดพงอยู่นะครับ คือผมอัดไปแล้วนะครับ คลิปเฟลนะครับ ไฟล์คลิปมันเสีย นะครับ ไม่ต้องอัดใหม่ ก็ไม่เป็นไร มั้งนะครับ สักครู่โอเค โอ้แบบจิตแล้วแหลกเลย โอ้ โอเค โอเคใครอยากได้ seed นะครับ ก็เอาไปเลยนะครับ วงเล็บนะครับ อยู่ที่วงเล็บนะครับ seed เอาไปได้เลย หรือไม่ก็จากมือผมไปก็ได้เนี่ย ผมถืออยู่ใน seed ทุยคนละ seed โอเค ช่วงนี้ก็ตัดไม้กันก่อน นะครับ ไม่มีอะไรมาก เปิด monster ด้วยหน่อยไหมเพื่อความเร้าใจอย่าง เดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวค่อยเปิด โอ้ยแหลก แหลกหน่อยก็ขออภัยนะครับ โอเค แค่นี้น่าจะพอแล้วนะ ไปขุดรูอยู่ก่อนนะครับ ต้องขุดรูอยู่แล้วล่ะ คืนแรก เอาเนี่ย อยู่ตรงนี้เลย ไม่ใกล้ไม่ไกลเกินไปแล้วนะจุดเกิดของเรา โอ้ แหลกแหลกโอ้แหลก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  กี่นาทีแล้ว 2 นาที มาอัดกันเช้าๆนะครับ เราเลือกทางขุดมาได้ดีมาก เจอหินที่กูเกลียดเลย ไม่เอาทางนี้แน่นอน เต็มไปหมดเลยหินที่กูเกลียด ไม่ชอบนะครับ คือมัน เยอะอะ เยอะเกิน ไม่ชอบ เจอสักทีหินที่กู อยากได้มานาน โอเค วาง วาง ทำ pickaxe ทำ โอ้ ได้แล้ว ได้มาแล้ว1อัน ขุดหินมาก่อนนะครับ เพื่อจะเอาไปทำเป็น furnace นะครับ นี่ก็คือเตาเผานะครับ จะมาเผาถ่านนะครับ อีกอันนึง ปึก ครบ เดี๋ยวขออีก3อันครับ โอเค ครบ อีก3อันเรามาทำ pickaxe นะครับ เตาเผา ปึ๊ก pickaxe ปึ๊ก กล่อง ปึ๊กปึ๊ก โอเค ได้มาแล้ว นะครับ คราฟทีเดียวต้องคราฟไม่คุ้ม นะครับ โอ้ยโอเค เอาเผาไปสัก4อันนะครับ แล้วก็เอาอะไรดี ไม้นี้แล้วกัน ไปสัก3อันเลย เอาไปสิ โอเค เดี๋ยวเราหาที่วางเชสก่อนนะครับ เชส ตรงนี้แหละ โอเค วาง วาง เก็บของก่อน เดี๋ยวเราเอาไม้มาอีกสัก1อันทำสติ๊ก เพื่อทำทอชถ่านไปใช้ตากบ รออีก1อันได้แล้ว โอเค ครบเป๊ะ โอ้ยค้างค้าง ปักไฟ อยู่เป็นมนุษย์ถ้ำสัก 2-3 วันคงไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย เจอเหล็ก อะไรวะเจอเหล็กก่อนทานอีก มอนอยู่มะปิดอยู่ โอเค คืนแรกขอปิดมอนก่อนนะ คืนแรกปิดมอนทุกอันเลย อะไรวะ เจอเหล็กก่อนทานอีก โอเค อย่างน้อยก็ได้ เก็บมาแล้ว เหล็กตั้ง4อันนะครับ เยอะอยู่ เยอะไม่ใช่เล่นๆเลย เก็บไปก่อนนะครับ คือผมมีของอะไรผมก็ชอบเก็บไว้นะครับ ผมไม่เอามาอยู่ในตัวนะครับ เผื่อตายแล้วหาที่ตายไม่เจอ ครับ ไม่ได้ลงมอด อะไรว่า single command ไว้นะครับ ที่จะได้ตายแล้วทับ back ไปดูของนะครับ ไม่ได้เลย ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ลงไว้ โอเคก็ หยุดวนแล้วมาทำงานต่อกันนะครับ โอเค ขุดต่อ ขุดไปเรื่อย มันเป็นวันหยุดยาวนะ ผมว่าจะแคสเยอะหน่อยนะครับ ผมได้หยุด อะไรวะ ได้หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ เอ้ย เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ วันจันทร์เขาหยุดอะไรนะ วันวิสาขบูชานะ ผมเลยได้หยุดอีก1วัน นะครับ โรงเรียนผมนี่วันหยุดเยอะนะครับ บอกไว้ก่อนเลย หยุดอะไรที่ไม่ใช่พุธนี่ก็หยุดนะครับ พุธที่ไม่ใช่วันพุธนะ หมายถึงศาสนานะครับ โอเค บนขุดต่อ pickaxe ที่พังผมก็จะจบคลิปนี้นะครับ ผมต้องขุดซิกไปแซกมาด้วยนะครับ ขุดซิกไปแซกมานะครับ ว้าว เจอถ้ำ ว้าว ว้าว ยังไม่ได้ทำทางยูเทิร์นลงมาเลย ขอทำทางก่อนนะครับ โห อยู่ดีๆก็ตกมาเลย นะครับ แหม ไม่ทันได้ ไม่บอกไม่กล่าวเลยทีเดียว เนี่ยถึงก็ตกใจ โอเค คราวนี้เราก็ขุดแร่ได้อย่างมีความสุข เมื่อกี้เห็นเหล็กด้วยนะครับ สองอัน โอ้เยอะมาก เห็นเหล็กเลยเมื่อกี้ เนี่ย แทนแทน โอ้ยแมปเจน เดี๋ยวผมปักไฟไว้บนเหล็ก จะได้มองเห็นง่ายๆ โอ้ยมันดันเจียนใหญ่ด้วยอ่ะ เจอเหล็กแล้วครับ ขอไปเปิดทางก่อนนะ เปิดทาง ทะลุเว้ย เชื่อมต่อกัน เอามีทางอีก เจอเหล็กแล้ว ที่ค้างคือแมปมันกำลังเจเนเรตนะครับ ขออภัย เหล็กมีอยู่ทุกสารทุกเลยอะสารทุกสุกดิบ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาขุดกันต่อ part หน้า หาทางกลับขึ้นบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ทางขึ้นนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ว่าแต่มันอยู่ไหน อยู่แถวๆนี้แหละ โอ้โอไม่ได้อยู่ทางนี้แน่นอน แล้วมันอยู่ทางไหนวะ บ้านจ๋า เฮ้ย มันอยู่ไหนอะโอ้โห ถ้ามันวกไปวนมากูก็ลืมนะเว้ย ไม้กูก็ไม่ได้เอาลงมา นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห กว่าจะเจอ ขึ้นขึ้นขึ้นเร็ว ทีนี้ก็ดีอยู่นะครับ ถ้ำก็มีอยู่นะครับ แต่ถ้านี่ part แรกใช่ไหม ถ้า part 3เจอ diamond นะ โอ้จะดีมาก เหมือนดากี้อ่ะ ติดอะไรวะเนี่ย ติดหัว ขุดสิครับ รออะไร โอเค ขึ้น let's go let's go up motherfucker let's go up let's go up let's go up โอ้ย ต่อไปจะไม่ทำทางซิกแซกอีกแล้ว ขึ้นยาสิบกายเลย โอเค เอาเหล็กมานี่ดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย หญ้ามันเจริญเติบโตได้ไงวะ อีก2บล็อกนี้มันยังไม่โตเลย บรรยากาศน่ากลัวมากเลย ตรงนู้นเป็นป่าสวรรค์หน้า นะครับไม่รู้ว่าจะมีหมู่บ้าน NPC หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกัน part 10 part 11มั้งนะครับ ถ้าผมอยาก cast เมื่อไหร่ผมก็จะมาเองแหละ โอเคเนี่ยสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วขอทำการอำลาเพียงเท่านี้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบาย12 นาทีครับ